ทำเยอะนะหนูอย่าหนูจะเอาเยอะนะมันจะเละนะ
ปวด ปัด
หนูกินแค่นี้พอ ให้หมดไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไร เป็นอะไรลูก เจ็บท้อง เจ็บท้องตรงไหน
เสียงมือบอก
โอ้ยเจ็บท้อง
เจ็บที่ไหนอีกเลย
บีจ๋า
เอายาฆ่าน้ำขาวไหม
อ่าอ่าทำไม ฮะ เจบีทำไมอ่าอ่า
เขาไม่ได้กินหยัง
เจเจบีเจบีให้ทำยังไงเจบีทำยังไง เจบีอ้าอ้ายังไง ฮะ
อีจ๋าอ้าอ้า
เออ
อ่อนอ่างลิ้นสิ
จักอ้าอ้ายังไง
เจ็บ เจ็บคือเพราะไอ้เนี่ย
ฮะ
กินสตรอเบอรี่มันอ่าง มุดเจ้าไปมันก็มอง
เอออ้าอ้า
เออดีจ้าดูป่าสิว่าเนาะ
อ้า อ้าอ้า
กินยาเด้อกินยาน้ำกันรด กินยา
เจ็บท้องตรงไหนยายดูสิ โอ้ย เจ็บมากไหม เจ็บมากไหม
โอ้แสดงหนังไปเลยเนาะ
โอ้ ย ยายไปกลับมาโอ้โหเล่นแล้วคนนั้น คนหนึ่งเล่นแล้วเอาแค่นั้นแหละให้เยอะไม่ได้ให้เยอะแล้วเขาจะเล่น
จักสุด
ยายได้บักตาลมาให้อยู่นี่
จากบอกกันนี้เป็นอย่างไรก็มี
ยายได้บักตาลมาให้อยู่นี่ น้องน่ารักมากได้เฮ็ดกระด้าง พี่น้องเอ้ยโอ้จิ้มฟันกันโอ้เห็นว่าเอาจิ้มให้กันโอ้นะ นะนะ นะ
มันแก่
เอาเอาจิ้มกัน อืม
เพราะเขาให้ซี่ถุงเนาะ
อืม แกอะไรวะแกก็ออกรถอ่ะไม่รับหนูไม่ได้ให้
เจ้าปอกเอาเด้อปอกกันเอง มันเจ้าเรียกเอาเออเอาแกลงหล่นแกเอา
อันไหนมันอ่อนๆกะอันนั้น
เจ้าเรียกเอาเอง ปอกเอา
โอ้ชิงแล้วโอ้ชิงแล้ว
เราเพชรค่อยแต่คือจะบ่
อย่าทำอย่าทำอย่าทำยายไม่พาไปเซเว่นนะใครใครทำยายจะไม่พาไปเซเว่นนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายก่อนลูกสวัสดีค่ะ
เอ้ยวันนี้สวยใช่ไหม
อืมพี่น้องเพชรสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีก่อนลูกน้องเพชรจ้าเอาทำก้มหัวลงก้มหัวลงด้วยจ้า
เอ้ย
เออนั่นไง หลานไข่แม่ไปแต่ช่างเทพี่น้อง รูปรูป <laughs> มันไม่ใช่นะอันครีมมันเป็นโอ้ยมันโมเป็นครีมได้ลูกจะไปรูปจังไหนมันเหนียวต้องไปล้างขาแล้วนะนั่นน่ะ
เหนียวเหรอนะ
ล้างออกเลยนะไปไปล้างขาเลยไปล้างตรงไหนลูกอ่าอ่าชี้เลยไปล้างตรงไหนเอาล้างเดินไปทางไหนยายบีเอารถออกให้เขาหน่อย ไปทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยน้ำอยู่เลิกคือหยังนี่กู
มาทางนี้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 
จะอาบร้านกันเนี่ย ไปยายพาไปร้าน
เอาเอาเอาล้างให้หน่อยนั่น
ร้านของเราจะมี
ทางไหน
พี่มาพี่
บอกเขามาทางไหน
มาพี่พี่บอยมาฝั่งนี้ค่ะ
ล้างหัว
มาฝั่งนี้ค่ะมา
ล้างเลยล้างเลย
มาค่ะมาพี่บอยมา
เจ้าเอา พี่น้องเบิ้งผักบ้านเพิ่นเนี่ย เพิ่นเพิ่นปลูกเองเพิ่นว่า แม่ มัดใหญ่ๆมึงเนี่ย มัดละสิบบาทพะนะพูดนะ มัดปกน้อยเลยกำหนึ่งเลย
ของเขาถึง
อ๋อ
แอน
จ้า อร่อยเสร็จยังเสร็จยังไหนดูจี้ยายดูมือสิโอ้โห โอเคโอเคได้แล้ว ได้แล้วเดี๋ยวให้ยายบีเอาซาเอาสาดไปสั้นก่อนนี่
นั่นเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันจะเหนียวอีก
เจ้าลูก
จะเหนียวอีกเอา
เออเช็ดมือสิลูกไปเช็ดมือแล้ว
ไปเรียกตาเล่มาเอาตาเล่อันนี้ไปให้ยายไป
น้ำน้ำไม่จับไม่จับอันนี้ไม่จับน้ำน้ำ
ไปเรียกโอ้เฮียเฮียหมดแล้วยาย
น้ำปักมือไม่เอา
เฮียหมดเลย ไม่อยากไปเอาฟอยมาผุนเฮียเฮีย
ไปเรียกตาเล่มาขอไปให้ย่า
ลงอย่าลงหันเออพอทันแล้วลงหันมดแดง
ไปเรียก
กัดหลาน
เออไปเรียก
ไปไปไปเอาฟอยมาลูกผุนผุนฟอยเด้อ
ตา
ไปเอาฟอยมาให้ยายโอ้ย
น้ำน้ำน้ำ
ล้างปากแล้วเนี่ยฮะปากทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
น้ำไม่จับ
ยายดูสิไหนล้างมือ
น้ำน้ำ
โอ้โห ล้างมือยังไง
ปักมือ
ล้างยังไง ฮึบฮึบฮึบ ร้องดีแล้ว